บทที่สิบสาม วิธีขจัดดินพอกหางหมูด้วยกฎสองนาที ทไวลาทาร์ปเป็นหนึ่งในนักเต้นและนักออกแบบท่าเต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคใหม่ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เธอได้รับรางวัล MacArthur Fellowship หรือรางวัล Genius Grant ที่มอบให้แก่ผู้ที่เป็นสุดยอดอัจฉริยะ เธอใช้เวลาทำงานส่วนใหญ่ไปกับการเดินทางรอบโลก เพื่อการแสดงของเธอ ทไวลากล่าวว่า ความสำเร็จของเธอเกิดขึ้นมาจากนิสัยง่ายๆในชีวิตประจำวัน ฉันเริ่มต้นชีวิตในแต่ละวันด้วยกิจวัตร ฉันตื่นนอนเวลาตีห้าสามสิบนาที สวมชุดออกกำลังกาย ถุงน่อง เสื้อคลุมแขนยาว และหมวก ฉันเดินออกจากบ้านในแมนฮัตตัน โบกแท็กซี่ และบอกคนขับให้ไปส่งที่โรงยิมชื่อ Pumping Iron ตรงถนนสายที่ เก้าสิบเอ็ด ตัดกับถนนสายที่หนึ่ง และฉันจะใช้เวลาออกกำลังกายอยู่ที่นั่นเป็นเวลาสองชั่วโมง กิจวัตรทุกๆเช้าของฉันไม่ใช่การบริหารร่างกายหรือยกน้ำหนัก แต่คือการเรียกแท็กซี่ เมื่อไหร่ที่ฉันบอกแท็กซี่ว่าให้ไปส่งที่ไหน นั่นหมายถึงกิจวัตรของฉันสำเร็จลุล่วงแล้ว ฉันทำกิจวัตรง่ายๆแบบเดิมในทุกเช้าจนกลายเป็นนิสัย การทำอะไรซ้ำๆและทำได้ง่าย ช่วยลดโอกาสที่ฉันจะละเลย หรือทำอย่างอื่นที่ต่างออกไป นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยู่ในคลังแห่งกิจวัตรประจำวันของฉันเอง และช่วยลดเรื่องที่ฉันต้องคิดลงไปได้อีกเรื่องหนึ่ง การเรียกแท็กซี่ทุกเช้าอาจเป็นการทำเรื่องเล็กๆ แต่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของกฎข้อที่สามและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม นักวิจัยประมาณการว่า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพฤติกรรมมนุษย์ในแต่ละวันเกิดขึ้นจากนิสัย ผลลัพธ์นี้แสดงถึงอัตราส่วนที่สำคัญ แต่ผลกระทบที่แท้จริงของนิสัยนั้นยิ่งใหญ่กว่าตัวเลขนิสัยครับ นิสัยเป็นการตัดสินใจโดยอัตโนมัติที่ส่งผลต่อการตัดสินใจอย่างมีสติตามมา จริงอยู่ที่พฤติกรรมบางอย่างของคุณจะเสร็จสิ้นภายในไม่กี่วินาที แต่นั่นอาจกำหนดการกระทำอื่นๆที่จะเกิดตามมา ซึ่งเป็นการกระทำที่ใช้เวลานานเป็นหลายนาที หรือเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้ นิสัยเปรียบเหมือนเส้นทางลาดโค้งเข้าสู่ถนนทางหลวง ซึ่งพาคุณไปตามเส้นทางและก่อนที่คุณจะรู้ตัว ก็กลายเป็นว่าคุณกำลังเร่งความเร็วสู่การแสดงพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งเสียแล้ว การทำในสิ่งที่คุณเคยทำมาแล้ว มันง่ายกว่าการเริ่มทำในสิ่งที่ต่างออกไปจากเดิม คุณนั่งดูหนังห่วยๆได้นานตั้งสองชั่วโมง คุณนั่งกินขนมต่อไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่รู้สึกอิ่ม และขอนั่งเช็คโทรศัพท์แค่ประเดี๋ยวเดียว แต่แล้วเวลาก็ผ่านไปนาน ยี่สิบ นาทีที่คุณเอาแต่จ้องมองจอโทรศัพท์มือถือ ด้วยเหตุนี้การกระทำอย่างอัตโนมัติที่ทำไปโดยไม่ต้องคิด จึงมักกลายเป็นตัวตัดสินว่าคุณคิดจะทำอะไรต่อ ในทุกๆเย็น ผมจะมีช่วงสั้นๆ ตอนประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ที่ช่วยกำหนดเวลาแห่งการพักผ่อนในยามค่ำคืนของผม ภรรยาของผมจะเดินเข้ามาทางประตูหลังจากเลิกงาน อยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นชุดออกกำลังกายแล้วไปโรงยิม หรือเราจะทิ้งตัวลงบนเก้าอี้นวม สั่งอาหารอินเดียมากิน และดูหนังซีรีส์เรื่อง The Office ด้วยกัน ซึ่งคล้ายๆกับทไวลาทาร์ปที่โบกรถแท็กซี่ แค่กิจวัตรนั้นกลายเป็นการเปลี่ยนใส่ชุดออกกำลังกายแทน ซึ่งเมื่อผมได้เปลี่ยนชุด ก็ทำให้ผมรู้ว่าการออกกำลังกายกำลังจะเริ่มขึ้น จากนั้นสิ่งอื่นๆที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นการขับรถไปโรงยิม การตัดสินใจว่าจะออกกำลังแบบไหนดี หรือแม้แต่การยกน้ำหนักก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายไปในทันทีที่ผมได้เริ่มขั้นตอนแรก ในทุกๆวันมีโอกาสมากมายที่พร้อมจะสร้างผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ ผมขอกล่าวถึงทางเล็กๆเหล่านี้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ ช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจว่าจะออกไปกินข้าวนอกบ้าน หรือทำอาหารค่ำกินเอง ช่วงเวลาที่คุณเลือกระหว่างการขับรถยนต์หรือปั่นจักรยาน ช่วงเวลาที่คุณเลือกระหว่างเริ่มทำการบ้านหรือหยิบวิดีโอเกมขึ้นมาเล่น ตัวเลือกเหล่านี้เปรียบเหมือนทางแยกบนถนน ช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจจะกำหนดทางเลือกสำหรับอนาคตของคุณ เช่น การเดินเข้าไปในร้านอาหาร คือช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ เพราะมันจะกำหนดว่าคุณจะกินอะไรในมื้อเที่ยง โดยทางเทคนิคแล้ว คุณกำหนดได้ว่าจะสั่งอะไรกิน แต่ตามเหตุผล คุณก็สั่งได้เฉพาะรายการอาหารที่อยู่ในเมนูเท่านั้น ถ้าคุณเดินเข้าไปในร้านสเต็ก คุณจะสั่งเนื้อสันนอกเซอร์ลอย หรือเนื้อซี่โครงก็ได้ แต่คงไม่ใช่ซูชิแน่ๆ ทางเลือกของคุณถูกบังคับด้วยสิ่งที่มีอยู่ ซึ่งถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่ต้น ตัวเรามีข้อจำกัด เพราะนิสัยของเราเอง ดังนั้นการควบคุมช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจให้ได้ตลอดทั้งวัน จึงสำคัญอย่างยิ่ง เพราะในแต่ละวันเต็มไปด้วยช่วงเวลาต่างๆ ที่ต้องตัดสินใจมากมาย แต่เรามีทางเลือกน้อยมากสำหรับพฤติกรรมที่เราจะเลือกทำ และทางเลือกเล็กๆเหล่านี้จะสั่งสมและกำหนดแนวทางว่าคุณใช้เวลาต่อจากนี้ไปอย่างไร นิสัยเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ไม่ใช่จุดสิ้นสุด และมันคือแท็กซี่ครับ ไม่ใช่โรงยิม กฎสองนาที มันเป็นเรื่องง่ายเหมือนกันนะครับ ที่จะเริ่มลุยทำเรื่องใหญ่ๆเลย ทั้งที่คุณรู้ว่าควรเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆก่อนก็ตาม เมื่อคุณฝันถึงการสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง ความตื่นเต้นก็จะเข้ามาครอบงำ และจบลงด้วยการพยายามมากเกินไป และรวดเร็วเกินไป วิธีที่ผมรู้เพื่อรับมือกับเรื่องนี้อย่างได้ผลมากที่สุดคือ การใช้กฎสองนาทีครับ ซึ่งกล่าวไว้ว่า เมื่อคุณเริ่มต้นฝึกนิสัยใหม่ ควรจะใช้เวลาฝึกทำน้อยกว่าสองนาที เช่น อ่านหนังสือก่อนเข้านอน เปลี่ยนเป็นอ่านหนังสือหนึ่งหน้าแทน เล่นโยคะสามสิบนาที เปลี่ยนเป็นหยิบเสื่อโยคะออกมาแทน ทบทวนความรู้หนึ่งวิชา เปลี่ยนเป็นเปิดสมุดจดบทเรียนแทน พับผ้าที่ซักแห้งแล้ว เปลี่ยนเป็นพับถุงเท้าหนึ่งคู่แทน วิ่งสามกิโลเมตร เปลี่ยนเป็นผูกเชือกรองเท้าวิ่งแทน แนวคิดนี้คือการทำให้กิจวัตรของคุณเริ่มต้นง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใครๆก็ทำสมาธิเป็นเวลาหนึ่งนาทีได้ อ่านหนังสือหนึ่งนาทีได้ เก็บเสื้อผ้าเข้าที่หนึ่งชิ้นได้ และอย่างที่เราพูดกันก่อนหน้านี้ว่า นี่เป็นเทคนิคอันทรงพลัง เพราะเมื่อคุณเริ่มต้นทำแล้ว การทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นเรื่องง่ายมาก การฝึกนิสัยใหม่นั้นไม่ควรให้มันท้าทายเกินไป การกระทำที่จะตามมาอาจจะน่าท้าทาย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสองนาทีแรกควรจะทำได้ง่ายดาย เพราะสิ่งที่คุณต้องการคือประตูแห่งการเริ่มต้นสร้างนิสัยที่นำคุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จได้อย่างเป็นธรรมชาติ คุณสามารถวางแผนหาประตูแห่งการเริ่มต้นสร้างนิสัยที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ โดยเริ่มจากการวางเป้าหมายที่ง่ายมาก ไปสู่เป้าหมายที่ยากมาก เช่น การวิ่งมาราธอนเป็นเรื่องที่ยากมาก การวิ่ง ห้า กิโลเมตร เป็นเรื่องยาก การเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็นเรื่องยากปานกลาง ส่วนการเดิน สิบ นาทีเป็นเรื่องง่าย และการสวมรองเท้าวิ่งเป็นเรื่องง่ายมาก เป้าหมายของคุณอาจเป็นการวิ่งมาราธอน แต่ประตูแห่งการเริ่มต้นคือการสวมรองเท้าวิ่ง ซึ่งนั่นก็เป็นไปตามกฎ สอง นาทีที่กล่าวมา หลายคนมักคิดว่าการอ่านหนังสือหนึ่งหน้า การนั่งสมาธิหนึ่งนาที หรือการโทรศัพท์หาลูกค้าหนึ่งรายนั้นเป็นเรื่องแปลก แต่ประเด็นคือเราไม่ได้ทำเพียงเท่านี้นะครับ ประเด็นคือว่าเราต้องทำให้ได้เสียก่อน ในความเป็นจริง เราต้องเริ่มสร้างนิสัยขึ้นมาก่อน จะพัฒนานิสัยนั้นให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ถ้าคุณไม่เรียนรู้ทักษะเบื้องต้นง่ายๆ เพื่อสร้างนิสัยใหม่ๆขึ้นมาก่อน ความหวังที่จะฝึกฝนในระดับยากขึ้นไปคงมีน้อยมาก แทนที่จะพยายามสร้างนิสัยให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก จงเริ่มทำสิ่งง่ายๆอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอให้ได้เสียก่อน คุณต้องฝึกฝนนิสัยนั้นๆให้ผ่านระดับมาตรฐานก่อนที่จะก้าวข้ามไประดับที่จะพัฒนาต่อไปจนกลายเป็นนิสัยที่ดี เมื่อคุณสามารถเริ่มต้นฝึกนิสัยให้พอเห็นเขาแล้ว การฝึกฝนสองนาทีแรกเช่นนั้นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของกิจวัตรประจำวัน นี่ไม่ใช่แค่ทางลัดที่ทำให้เกิดนิสัยที่ต้องการได้ง่ายขึ้น แต่ยังเป็นวิธีการในอุดมคติสู่การที่มีทักษะที่แสนยากขึ้นไปอีก ยิ่งคุณทำให้พฤติกรรมเริ่มต้นเช่นนี้เป็นกิจวัตรได้มากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น การวอร์มอัพท่าเดิมๆซ้ำๆทุกครั้งก่อนออกกำลัง ช่วยให้ไปถึงเป้าหมายสูงสุดของการออกกำลังกายในแต่ละครั้งได้ง่ายขึ้น การทำตามกิจวัตรที่สร้างสรรค์เช่นนี้เป็นประจำสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณฝึกพฤติกรรมที่ยากๆได้ง่ายดายขึ้น การฝึกให้ตัวเองผ่อนคลายอย่างสม่ำเสมอก่อนเข้านอน จะทำให้คุณเข้านอนในเวลาที่เหมาะสมง่ายขึ้นกว่าที่เคย คุณอาจไม่สามารถแสดงพฤติกรรมทั้งกระบวนการให้เป็นไปอย่างอัตโนมัติได้ แต่ขอแค่เริ่มต้นขั้นตอนแรกให้ได้ก่อนโดยไม่ต้องคิด เพียงเริ่มต้นได้ง่ายเข้าไว้แล้วกระบวนการที่เหลือก็จะตามมาเอง กฎสองนาทีดูเหมือนจะใช้เป็นเทคนิคได้สำหรับบางคน คุณรู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงคือคุณต้องทำอะไรที่มากกว่าแค่สองนาทีแน่ๆมันจึงเหมือนกับคุณพยายามกำลังหลอกตัวเองอยู่ ไม่มีใครต้องใช้แรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือหนึ่งหน้า หรือวิดพื้นหนึ่งครั้งหรือแค่เปิดสมุดบันทึกออกมาหรอกครับ และถ้าคุณรู้ว่ามันเป็นเพียงเทคนิคอย่างหนึ่งแล้วทำไมคุณถึงยอมทำได้ล่ะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าสองนาทีนั้นฝืนเกินไป ลองใช้วิธีทำสองนาทีแล้วหยุด เช่นไปวิ่งแต่คุณต้องหยุดวิ่งหลังจากสองนาที เริ่มนั่งสมาธิแต่ต้องหยุดหลังจากนั่งไปได้สองนาที เต้นแอโรบิกแต่ต้องหยุดหลังเต้นได้สองนาที นี่ไม่ใช่เทคนิคเพื่อฝึกการเริ่มต้น แต่เป็นกิจกรรมหนึ่งหนึ่งทั้งกระบวนการซึ่งคุณใช้เวลาเพียงสองนาทีเท่านั้น ผู้อ่านของผมคนหนึ่งใช้วิธีนี้ลดน้ำหนักได้มากกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัม ในตอนแรกเขาไปยิมทุกวันแต่บอกตัวเองว่าจะไม่อยู่ที่นั่นนานเกินห้านาที ทุกวันเขาจะไปออกกำลังกายแค่ห้านาทีแล้วกลับออกมาอย่างเร็วที่สุด หลังจากผ่านไปไม่กี่สัปดาห์เขามองไปรอบๆโรงยิมและคิดว่า อืม ไหนๆฉันก็มาที่นี่อยู่แล้วน่าจะอยู่ต่อให้นานกว่านี้อีกหน่อยนะ หลังจากผ่านไปไม่กี่ปีน้ำหนักเขาก็ลดลง การเขียนหนังสือก็เป็นอีกตัวอย่างได้ครับ พวกเราเกือบทุกคนย่อมได้ประโยชน์จากการกลั่นกรองความคิดออกมาเป็นตัวอักษร แต่คนส่วนใหญ่มักจะล้มเลิกกลางคัน หรือเขียนไม่จบหลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่วัน เพราะการเขียนนั้นให้ความรู้สึกว่าเป็นงานที่น่าเบื่อ ความลับก็คือ คุณต้องทำอย่าให้เกินจุดที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ต้องทำเอาไว้เสมอ เกรก แมคคอน ซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านความเป็นผู้นำจากสหราชอาณาจักร เขาฝึกนิสัยการเขียนบันทึกทุกวัน โดยการเขียนให้น้อยกว่าที่เขารู้สึกอยากจะเขียน เขามักหยุดเขียนก่อนที่จะรู้สึกว่าตัวเองเขียนไม่ออกแล้ว เออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ นักเขียนรางวัลโนเบลก็เชื่อในคำแนะนำทำนองเดียวกันนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนประเภทใดก็ตาม วิธีที่ดีที่สุด คือจงหยุดเขียนเมื่อใดก็ตามที่คุณกำลังเขียนไปได้อย่างลื่นไหล เขากล่าว เทคนิคเช่นนี้ได้ผลสำหรับเรื่องอื่นๆด้วย เพราะมันช่วยเสริมแรงให้ได้อัตลักษณ์ที่คุณต้องการ ถ้าคุณไปที่โรงยิมเป็นเวลาห้าวันติดต่อกัน แม้จะนานแค่สองนาทีนั่นหมายความว่าคุณกำลังมีแนวโน้มไปสู่อัตลักษณ์ใหม่ของคุณ คุณไม่ได้กังวลกับการมีรูปร่างที่ดีหรือไม่ แต่คุณกำลังมุ่งมั่นที่จะกลายเป็นคนที่ต้องการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ คุณกำลังทำอะไรบางอย่างที่เล็กที่สุด ซึ่งช่วยตอกย้ำความเป็นคนใหม่ในแบบที่คุณอยากเป็น คนเรามักไม่ค่อยนึกถึงการเปลี่ยนแปลงในลักษณะเช่นนี้ เพราะทุกคนจะนึกถึงแต่ภาพความสำเร็จในตอนสุดท้าย แต่การวิดพื้นหนึ่งครั้งย่อมดีกว่าการไม่ออกกำลังกายเลย การฝึกเล่นกีตาร์หนึ่งนาทีย่อมดีกว่าไม่ฝึกเลย การอ่านหนังสือหนึ่งนาทีดีกว่าการไม่เคยหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเลย การทำได้น้อยกว่าที่คาดหวังย่อมดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย เมื่อคุณสร้างนิสัยเล็กๆที่ต้องการได้จนเป็นกิจวัตรแล้ว คุณก็สามารถประยุกต์กฎสองนาทีเข้ากับเทคนิคที่เราเรียกว่าการปรับแต่งนิสัย Habit Shaping หรือผลักดันให้ถึงระดับที่จะนำคุณไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ตั้งแต่ต้น เริ่มโดยการทำกิจวัตรแบบสองนาที จากนั้นค่อยขยับสู่ขั้นปานกลาง แล้วก็ฝึกซ้ำๆด้วยกระบวนการเช่นเดิม จดจ่อฝึกทำกิจกรรมเฉพาะสองนาทีแรกก่อนจนคุ้นชิน แล้วจึงขยับไปสู่ระดับต่อไป ท้ายที่สุดคุณก็จะไปถึงเป้าหมายที่คุณหวังไว้ตั้งแต่แรก ในขณะที่ยังคงให้ความสำคัญกับขั้นตอนแรกเริ่ม นั่นคือกฎทำกิจวัตรง่ายๆในสองนาทีแรก เพื่อสร้างพฤติกรรมใหม่ เราปรับใช้กฎสองนาทีนี้ได้กับเป้าหมายของชีวิตเกือบทุกอย่าง เช่น ฉันต้องการมีสุขภาพดีและอายุยืนยาว ฉันต้องหุ่นดีเสมอ ฉันต้องออกกำลังกาย ฉันต้องเปลี่ยนชุดออกกำลังกาย ฉันต้องการชีวิตแต่งงานที่มีความสุข ฉันต้องเป็นคนรักที่ดี ฉันควรทำให้ชีวิตคู่ในแต่ละวันผ่านไปอย่างราบรื่น ฉันควรวางแผนอาหารสำหรับสัปดาห์หน้า เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกฝืนกับการฝึกนิสัยอะไรสักอย่าง คุณสามารถใช้กฎสองนาที ซึ่งเป็นวิธีเริ่มต้นง่ายๆ เพื่อช่วยให้คุณสร้างนิสัยที่ต้องการได้ง่ายขึ้นครับ บทสรุป กิจวัตรบางอย่างที่สามารถทำเสร็จสิ้นภายในเวลาไม่กี่นาที อาจส่งผลต่อพฤติกรรมของคุณได้นานเป็นนาทีหรือเป็นชั่วโมงหลังจากนั้น การกระทำหลายอย่างเป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำ ซึ่งทางเลือกเหล่านั้นเปรียบเหมือนทางแยกบนถนน และไม่ว่าคุณจะเลือกทางใด มันจะนำคุณไปสู่ทางแห่งความสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ได้ กฎสองนาทีกล่าวว่า เมื่อใดที่คุณเริ่มนิสัยใหม่ๆ ควรฝึกฝนโดยใช้เวลาน้อยกว่าสองนาที ยิ่งคุณทำให้การกระทำเริ่มต้นของพฤติกรรมอันพึงประสงค์นั้นเป็นกิจวัตรได้มากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมีความตั้งใจทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น สร้างมาตรฐานให้ได้ก่อนที่คุณจะก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น คุณไม่มีทางที่จะปรับปรุงนิสัยใดๆที่ยังไม่เกิดขึ้นได้หรอกครับ